มาแล้วอ่ะพี่มิสเตอร์คอนเทนต์โนหนึ่ง
โอ้ยโดนด่ายับแน่เลยคือผมไม่รู้แล้วเว้ยว่ามันพี่ต้องบอกผมนะอันนี้คือผมทิ้งแอลไปนานพี่ต้องบอกนะว่าปื้มมึงต้องไปตรงนี้
วันก่อนเห็นเล่นกับเพื่อนอยู่
เล่นแต่ <laughs> ไออะไร Nexus Big อะแล้วก็เล่น Queen Support บินล่อนเลยบินแหวน
แหมชนหน้ามึงไอ้สัตว์
เลนล่างหมายถึง support หรือ
เพิ่มมาเล่นโซน่ารักกันนะ
เออเว้นลองไม่ออก
รักดิ
item sup ดิน่าจะรวยกว่า
ได้
รักหรอรักผมเล่นไม่เป็นอ่ะ
มั้งพี่ว่า
เออมึงเหมือนมองกันหน้าอะไรไอ้สัตว์กดมาดิไอ้
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ผมอยากเล่น
แต่แรกพี่ก็เถียงมาโยเหมือนมอร์กาน่า
Queen sup อ่ะ
<laughs> ไม่เหมือนจริง
ไม่เหมือนพี่
เปิด
ไม่มีความ
เล่นยังไงก็
ไอ้ควาย
เหมือนเลยมอร์กาน่าเล่นง่ายกว่าเยอะเลย
ไม่เหมือน เปิดก่อน OPGG รักรักเขียนไงวะจัด
เราลิงแผ่นอากาศกอไก่โซโซกลัน
LUX ไม่ ผมไม่ออก
เว้น <laughs> มันนึกว่ามึง support อะ
จบแล้ว
เพิ่มไปกลางไป
เพิ่งไปกลางปะ
อ้าวกลางผมเล่นแอนนี่นะ
เออเห็นมันก็เล่นอยู่ตัวเดียวเหมือนเฮียนี่เหมือนไทเกอร์เลยเล่นอยู่ตัวเดียว
เอาดิ
ตอนแรกว่าจะเล่นกายภาพ
เอ้ยลืมพิมพ์ไอ้ต้นเดี๋ยว
กายภาพเหี้ย
ไม่
เข้ามาในเกมค่อยพิมพ์ก็ได้
เออว่าโอ้โห
ยิงต้องพิมพ์ตั้งแต่เลือกตัวแล้ว
พลาด แล้วว่า
NaKaMa.
กดซับให้ถึง100,000ด้วยนะจ๊ะ
นี่พี่เป็นเกฟไอ้นี่ป่ะเกฟโจรสลัด
โคตรชอบเลย
เฮ้ยไม่ใช่130แล้
โอ้โห
ว
โอ้โห
เชื่ออะไรเนี่
ปิง 200 แมนพิมพ์เร็ว
ย
พิมพ์ออเลย
ไม่ได้พี่ปิดอ๋อ
พี่พิมพ์อะไรอ่ะ พี่พิมพ์ชื่อผมทำไม
ไอ้ป๊อปปี้ไม่ได้ออกของซับว่ะ
บอกแล้วว่าฟิดเดิล
เฮ้ยทำไม
ฟิโดซับทางนั้นนะ
มันถามฟิดเดิลมันถามว่าใครครับอ่ะ ชื่อปื้มครับตอบว่าชื่อปื้มครับมันจะเล่นมุกใครถามไปผมพอจะเดาออกแต่ผมก็จะตอบว่าชื่อปื้มครับ
มันออกมาแล้ว
อ้าว
มาแล้ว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 ใครเขาพิมพ์ใครครับอ่ะปื้มปื้มอุ้ย200ปกติ200
เอามันเดินแล้วมันเดินแล้ว รีปิงเหรอรีปิงเนี่ยโชว์ปิงทีนึงปื้ม
สามร้อย
ปกติ
มึงเล่นยังไงวะ
ไม่คือทำไมเน็ตมันขึ้นขนาดนี้วะ
ปื้ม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 เปิดแชทออนแชทออนอยู่วะ
เดี๋ยว
ฟิเดนซับฟิเดนซับ
ไม่ ได้พิมพ์อะไรเขารู้จักกูได้ไง ป๊อปปี้กลาง
ยายฟิดเดิลกับออนมันถามเว้ยใครครับผมก็เลยตอบไปว่า ชื่อปื้มครับแล้วมันก็ออนมันก็พิมพ์มาว่าปื้มปื้มรถเป็นอะไรอ่ะผมก็เลยตอบไปว่า
อะไรนะปื้มอะไรนะ
ปื้มปื้มรถเป็นอะไรอ่ะ
ปื้มรถเป็นอะไร
<laughs>
ผมก็เลยตอบไปว่าชื่อปื้มครับ
ใช้โนเกียเทอร์โบสิโอ้โหเดี๋ยว ที่เดินแล้วมันสไลด์ passive สไลด์บอกว่าเอ
เอาคนปิง้ 300 มาเล่นเนี่ย
ย
เตรียม15ยอมแล้ว
เกมนี้ดีนายคีไม่ได้แล้วเหรอ
<laughs> ไม่เคยดีนายได้
คือไฟ minion ตายแล้วเงินเพิ่งเด้ง <laughs> ผมต้องไปไหมป๊อปปี้ไปพี่ป๊อปปี้ไปป๊อปปี้ไป
ก็
โอเค
ยิงติดป๊อปปี้เมื่อกี้ฮาฮาเลย
มาแด้มาแด้เห็น minion เลือดติดลบแล้วอ่ะเมื่อกี้ <laughs>
เป็นไรวะเฮ้ย
มินเนี่ยนยืนอยู่สี่ตัวไม่มีตัวไหน
เหี้ยนี่ปิง ขึ้นแล้วว่า
ตายที่หลังไม่ต้องเอาผมมาเล่นแล้วนะผมพอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ปื้มมันเล่นนักตัดปิดกับเพื่อนได้
ไม่ใช่ว่ากากเลย พี่ Nexus Bit มัน เออว่ะ ไม่มันไม่ได้จริงจังไง
มันดึกแล้วหรือเปล่า
นั่นแน
ช่วยด้ว่ย
โอ้ยพี่ผมกำลังไป ป๊อปปี้มาว่ะ โอ๊ย
ปื้มตาย
อ้าววิ่งเร็วอุ้ย
ก๊อปปี้ อีกไน
เนี่ยเขาบอกพี่ปื้มสู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับคำรับชม
บอกพี่ปื้มเก่งกับพี่เว้นอีกครับเนี่ยมีคนชมปื้มอ่ะรู้สึกดีเลย
ที่ลาคลิปยากที่ฝ่ายเกมไม่ไหวแล้ว
อะไร
เดี๋ยวผมรีบพกก่อน
ฟิดเดิลอยู่นี่พี่ฟิดเดิลได้
เออก็ไล่มาดิ
แน่ต่อ
โอ้ทิกก็ไม่ได้
ได้ ไปอยู่
อุ้ย พี่ด้วย
อุ้ย
เฮ้ยกำลังไป
มันสโลพี่
เพิ่ม
กำลังไปกำลังไป
พี่ผมมีฮิว
มันไม่มีแฟดมันไม่มีแฟด เออ
ถอยซีหน่อยอ้าว บ๊ายบายนะไอ้หนูอย่ามายุ่ง
นี่ เย็ด
เฮ้ยเอา
กับพี่
เค
ว่ะ
โคตร
อย่ามา
คนปิง
เอาว่ะไอ้
ยุ่ง
กดปิงกดปิงโชว์กดปิงโชว์
สัส ผมบอกแล้วปื้ม
ปิงกดตรงไหนอ๋อติดป้อมเฉยเลย
ออกของอะไรวะ
เฮ้ยพี่ผมหัวใจเต้นแรงว่ะเต้นตุบตุบมาเล่นเล่นตุบตุบ
แล้วเวมอนไม่มีเสียงหมาด้วย
ครับพี่
โอเครับทราบ
นี่
นี่มันเก่งจัง
ยายด่าผมหน่อยด่าผมหน่อย
ไง
ด่าน้อยด่าน้อยห้ามก็ได้ห้ามก็ได้
วอวิกอยู่กับผม น่าจะขึ้นไป
อ้าวโอ้ย
วอวิกขึ้นไปวอวิกขึ้นไปวอวิกขึ้นไป
อืม
ล่าง
อืม
พี่
อืมเลือดให้โลที่สุดอะ
วอวิกหายวอแดนไหมจ๊ะแดนไหมจ๊ะแดนไหมจ๊ะแดนกับพี่ไหมน้องแดนไหมจ๊ะ
มาสตึมมาสโตมาสตึมมาสโตมาสตึม
ว่าไม่เดินนะช้า
มาสโต
โคตรบนเนี่ย
โอ้ไปบน
มาสตึม
เฮ้ยมันเอาตีหนี เพื่อไม่น่ารอด
โอเคดันละดันละ
อุ้ยรอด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 
รอดว่ะ
เฮ้ยบึ้มต้องเอาวอลวิกอะ
ปึ๊บปึ๊บโอ้โหยัดเก้เป็นไง
เออ เออ
เป็นไง
แดนไหมจ๊ะแดนไหมจ๊ะ
ไม่ได้มาเล่นๆคนนี้ผมบอกเลย
แดนไหมจ๊ะ ป๊อปปี้แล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 
ไอ้วอลวิกอยู่บนนะ2-1วะ2-1วะไม่ถอก
อุ้ยพี่ผมหน้าพี่จุ่ม
อุ้ยเอาแฟดเฉย
เออแฟ ดมาอะ
เอาเพจเอาเพจเร็ว
วอวิกมาพี่ แดนไหมจ๊ะแดนไหมจ๊ะ
เดินหายนะผมว่าตอนนี้ผมมาว่ะรู้สึกว่าผมจะชนะเมื่อมีปื้มอยู่ในทีม เราต้องยื้อให้มันเล่นอีกประมาณ5 เกม
มีทางเดียวละ
ไม่ใช่สามไม่ไหวเหี้ยสี่ตัว
เสร็จ เสร็จ ไม่มี
เยอะเกิน
ไปยิงเสร็จ
เอ้ย สัตว์เอ้ยฟูเดต
เพิ่มต้อง skill Q ก่อน
เฮ้ย
ผมตั้งใจเลยไง
ถ้าชัวร์ ไม่ชัวร์ Q ก่อนเว้ยง่ายกว่า หยอกหยอกหยอกไม่เอาเพื่อนกลับ
อะไรวะพี่จุ๊กผมเหรอ
ก็ผม
เฮ้ยเขาตีหนีเลยเวน ไปฟิโรติ แยกแค่
ป๊อปปี้หาย
ได้หมดอ่ะ
ก็มาดิควาย
เฮ้ย
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
กูอะโซ
เบาเบาเบา
ป๊อปปี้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 
น่าโนหนึ่งไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จับโซน่าโนหนึ่งเปล่าอันนี้ก็ไปไกลเกิน
ถอกไปนู่นแล้วนะ
เชี่ยทอก
ไปไหนอะเพื่อนเฮ้ยสไลด์ติด
แปลกแล้ว
โอ้โห ไปไหนเนี่ย
ไม่น่าไป
ไปไหนก็ไม่รู้
เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาเจอโซน่าโนหนึ่งไปเขาเลยอยากได้คิวบ้างไงมันคงแคสแหละพี่แบบเชี่ยแม่งลุมเดอะกูไอสัตว์เอาหน่อย
<laughs>
น่าจะอารมณ์ประมาณนี้นะผมว่า
ไม่ไหวแล้วนะเหรอ
เออแบบกำหมัดแล้วนะ
เขาต้องพิมพ์ชื่อปื้มครับดิ
จะเพิ่มครับคืออะไรวะ
เอ้ยรวมญาติ
มันสมัยแล้วพี่
เอาหมีตอดไป ออกมาแล้ว
แดนไหมจ๊ะ
ออกมาแล้ว
แดนไหมจ๊ะ
บวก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 
แดนไหมจ๊ะ
นี่ไงเอาแต่
ไอ้โดนหมี burn โดนหมี
โบ๊ะ
burn โดนหมี burn ไอ้สัสหมีผู้คุมวิญญาณผู้คุมหมี
<laughs> ชื่อปื้มครับอ่ะ
วอร์
ไอ้ปื้มมันพิมพ์อ่ะปื้มมันพิมพ์อชื่อปื้มครับอ่ะพี่
ทำให้คนเขารู้ว่าผมก็พิมพ์อได้
เอาดิ
หลังโดนว่ะหลังมาวอวิกวอวิกเอ้ย
ไหนว่าไปกะ
เอ้าออนไม่ใช่ทีมเราเหรอ
ไหน
ไอ้เว้นมันลาดเก่งอย่างวะ เล่น AD เนี่ยมึงไม่เคยลาด
<laughs> มันบอกกูเริ่มไม่ปลื้มแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปพี่ไอ้ลุยอ้าวหายไปไหนอุ๊ย
ทัน
ตุ้งแนวตุ้งแนว
โอ้ยเอออะแอสซิสไม่มีเลย
แดนไม่ใช่ แดนไม่ใช่ เฮ้ยวอวิก แดนไม่ใช่
ช่วยด้วย
แดนไม่ใช่
ช่วยด้วย
แอะ
ช่วยด้วยโอ้โห
เอาละเซ่
โอ้ ไม่มีใครสนใจพี่เลย
เขาไม่สนใจ
อ้าวพี่อยู่ไหนอ่ะพี่อยู่ในเกมเหรอ ลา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 อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอ
มันเป็นอะไรวะพี่เหมือนมันเกิดแล้วมันคือ เหมือนมันเป็นครั้งแรกแบบเล่นกับ
<laughs>
NaKaMa แล้วเกิดเลยแบบ
ปกติโดนตบไง
เออ
ปกติเล่นป๊อปต้องเล่น top lane ถึงจะเกิดไงเล่น mid lane ไม่เคยเกิดเลย
ไป
ไป
ดีเร็วโอ้ เกเวง
พี่โด
แล้ว
มีตบมีตบ
แอดยิงมัน
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยโดนเฟีย
โอ้ย
มาแล้ว ยิงไม่เข้าเลย
อย่าฆ่ากูไอ้สัตว์ยัดป้าโห
ยิงไม่เข้าเลย เออ เออเออ
ดีจังทุกคนรอดหมดเลย ไม่ทีมเราไม่มีใครตายเลยสักคนไม่
จริงจริง ไปไหนวะนะ
อยากโยนเกมอุ๊ยผมเห็นคนอื่นเล่นมิดเขาโยนกันผมก็อยากโยนบ้าง
เพราะ
อย่ากลับมา
มึงโดนแน่ไอ้สัตว์อันนี้
เอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเรียบร้อย อยากโยนเกม
ท้ายมันขอหน่อยเถอะวะ
อุ้ยมันปิงเยอะจังเลย เฮ้ย มีคนหลุด
เอ้ยมันมีตัวจริงด้วยเอ้า
เอ้าอะไรวะ
กำแพงมันหน้าฟิตเดิลเหมือนกัน เมื่อกี้มันยืนกับตัวปลอมมันตลกมาก ไม่เห็นปะ
ไม่เห็นไม่
เรียบ
มันยืนข้างๆตัวปลอมไปแล้วทุกคน
ได้มอง
แล้วมันก็สับสนอะ
มัน มันหนีสองตัวเลยอะ ได้คอนเทนต์มาหนึ่งคอน
โอ้
อย่าลืมนะครับทุกคนตอนจบ เราทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นเย้แบบบางทีตอนจบเราไม่รู้จะพิมพ์อะไรใช่ป่ะมันจะมีอะไรนะกูรักแฮปฟันใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนเป็น
ชื่อปื้มครับ
ใช่ใช่
ผมอะของจริงผมบอกแล้วย้าย
เนี่ย
ฮะ
ปิดคลิปด้วย
คลิปเหรอเออ
<laughs>
นะสังคมเราจะได้น่าอยู่ขึ้นแบบ
จริงจริง
คือมันก็ไม่รู้หรอกความหมายคืออะไรก็
ปื้มมึงคือใครวะมัน we are solo
ลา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 อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอรู้ทีมเราไม่มีใครตายเลยสักคน
จะเริ่มครับ
พี่พิมพ์ชื่อผม <chuckles>